เริ่มแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กสิมาเฮ็ดเมนูแกงผักขี้เหล็กครับ เป็นหนังควายนะครับ ทุบ ขี้เหล็ก หนังควายใหม่ๆนี่ผักขี้เหล็กครับต้ม ว่าสิได้กินจะ เที่ยงพอดี อู้ หนังกล้วย แข็งปุ๊ก อืมหอมขนาด เอาพี่นี่ อืม เอาต้มเส้นกันไปเลยครับยังสีบัวหยาบ หนัง โอ้ย หยาบ โอ้ยสิได้กิน ใส่หลายๆยังแซ่บ
อ่ะมีจักบาทถุงนึงได้หลายบ่เหี่ยว
หลายแล้วเนาะ
ฮะ
หลายอยู่
เฮ็ดจังไดสิเอาแช่ตู้เย็นไว้ติว่าอย่างนี้ตำบักหุ่ง
เสียเย็นไปก็ได้
นี่แหม่เฮ็ดจังไดไว้
เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนซุ่ม
มันเล่นก็เฮ็ดกินใหม่เนาะ
อืม
เนี่ยถุงนึงไอ้แม่ก้อยกินก่อน หาขี่รถไปหาเก็บบักกอก ก็จะตำบักหุ่ง แม่เขาเอาใส่ตู้เย็นไว้ได้บ่แม่
ฮะ
เอาใส่ตู้เย็นไว้ได้บ่
ได้ก็ใส่ตู้เย็นแล้วเราไว้มันแม่แก้วควายนึง
แม่ถุงนึง อ่ะเอาไปถุงนึงเลย นี่
บ่แก้วหลายสู้กินสู้กินเราบ่แม่นตีบ่บ่เจียแก้วหลายแม่แก้วหน่อย
เอาไปเลย พี่สองถุงแม่มูน้ำปั่นกินแล้ว เอากับแก้วกับไห่โมกินน้ำแน่
เอาคือว่าสู้กินแล้วซั่น
ก็เฮ็ดเบิ้นหันแหม่
ยามันบูดนะก็สิถาม
เฮ็ดเบิ้นหันละ เมนูนี่ว่าจะกินตอนแลงก็ได้ กินตอนเที่ยงก็ได้ ก็สิไปขุดอีปูอยู่ เอาซ้ำมาให้เอาซ้ำมาคืนนั่นล่ะพี่เอาซ้ำให้แม่นึง
หนังหนาขนาดเลย
มวยมาเอาแม่ตามไปดูเถอะ
เคสเอาซ้ำมา ซ้ำย้ายหนัง
หนังหนา
ก็เปลี่ยนอย่างที่ต้องเลย
แกงขี้เหล็กครับ
เบอร์เออ
กับเมนู ว่าสิตำแจ่วกุ้งนำครับ
ประมาณกัน
กุ้งไฟ
ที่น้องนี้ไปเหรอสิ น้องนี้ น้องนี้
บอกเบอร์มาทายนะพี่บอกว่าเป็น
นั่นละทายไปเลย
เอากุ้งไว้จังน้อยได้ไหมสีดำ เดี๋ยวขอประกอบอีกอย่างนี้จังน้อยก็ เจียวกุ้งใช้ประกอบ แซ่บ บ่ทันแล้วแค่ตำอยู่ ใส่ผงชูรส ผงนัวเขาเอิ่นใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
มาเด้อครับบัดนี้กินข้าวนำกันครับแจ่วกุ้งกับส้มผักเสี้ยนครับ
แม่ว่าให้ใช้ทุกคน
ให้พี่กินข้าว
อืมจ้ะ
นี่ครับ แก้วกุ้งครับ สมผัก ปลาเบิ่งเบิ่งบักย่อมครับดกอีหลีครับปีนี้ครับ เวลากินสม ฝากขอบคุณหลายๆนะครับที่มาเบิ่งจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมยมถ่ายผมยมถ่ายคลิปมาฝากครับดกอีหลีครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ ขอบคุณครับ